ใช้รถมา 2-3 วันแล้วนะครับ เป็น Honda Click 125 นะครับนะ นะครับรถใหม่ก็ธรรมดานะฮะเราก็ต้องดูว่าอะไรที่มันพอจะ ระวังหรือว่าจะเพิ่มเติมที่มันเป็นประโยชน์ในข้างหน้าได้เราก็ซื้อมาใส่นะครับ ช่วง นี้หน้าฝนนะจะเห็นว่า ของเดิมมันเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยเนี่ยมาเดิมๆเนี่ยนะครับนะ บังโคลนที่เขาให้มานะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ มันจะสั้นนะครับมันอยู่ช่วงนี้เองนะครับนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะ มันผมดูแล้วมันยังไม่ พอเท่าไหร่นะครับนะก็อาจจะออกแบบมาในลักษณะของความสวยงามก็ได้นะครับนะ นี่เราก็ซื้อมาเพิ่ม ใส่เพิ่มเติมได้นะครับนะผมซื้ออาจจะ ใน เว็บ ในแอปนะครับที่มีการซื้อขายทั่วไปในสมัยนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับตัวนี้62 บาทนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับว่า มันจะพอ มันจะช่วยกันโคลนนะครับนะ ไม่ให้มันกระเซ็นมากไปทั่วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลต่อ อายุการใช้งานของรถนะครับนะฮะเพราะมันเป็นสิ่งสกปรกนะครับ เป็นสีดำนะครับสีดำนะฮะ ลองเทียบเคียงดูก่อนนะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับ ก็ใส่ไม่ยากนะครับนะฮะ ก็เพียงแต่ว่าสอดเข้าไปนะครับนะ แล้วก็ วางทับนะพูดง่ายๆนะครับนะ วางทับปึ๊บเนี่ยนะครับนะมันก็จะมี เข้ากับรูน็อตอันเดิมได้พอดีนะครับนะมาถอดรูน็อตนี้หนึ่งตัว แล้วก็ทางด้านนี้ก็ นะครับ ทางด้านนี้ก็ ดูน็อตตรงนี้ถอดน็อตตรงนี้อีกตัวก็ยึดได้เลยนะครับนะ วางทับเลยนะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะ มันก็จะช่วยกันโคลนได้ค่อนข้างดีนะครับนะ ช่วยกันโคลนได้ค่อนข้างดี ครับ เดี๋ยวเราจะถอดน็อต2ตัวนะครับใช้ประแจ L 6เหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นเบอร์6นะครับนะ พอถอดน็อต2ตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะเอา ตัวครอบบังโคลนที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับวาง ทับตัวเก่าได้เลยนะครับตัวเก่าไม่ต้องถอดออกนะครับ ถอดตรงนี้ครับ ถอดไม่ยากนะครับน็อตไม่ได้ใส่แน่นมาก เนี่ยถอดง่ายๆนะครับ1ตัว แล้วมาถอดด้านอีกตัวหนึ่งครับถอดด้านนี้ตัวนี้ ตัวนี้แน่นครับ เดี๋ยวใช้เครื่องทุนแรงนิดนึงครับ ผมจะใช้ประแจแหวนข้างนะครับเป็นเครื่องทุ่นแรงนะฮะ สอดเข้าไปกับ แจเบอร์ L เนี่ยครับนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆคลายกดลงนะครับกระตุกนิดหน่อยนะครับ
นะครับ ใส่เลยครับ น้ำรอเย็นเดี๋ยวว่างๆมานั่งกันอีกทีเห็นไหม ผมจะใส่เลยนะครับนะ นี่ ผมจะไม่ค่อยอยากถอด เป็นตัวเดิมเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่า จะใส่ยัดไปได้ไหม โดยที่ไม่ต้องถอดแต่ตัวเก่า นะครับ หมุนได้นะครับ มาดูตรงฝั่งนี้ น็อตใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้นะครับนะใส่ทับไปเลยนะครับ ใส่ทับแล้วก็จัดตรงนี้ให้มันอยู่ในระดับ กลางล้อนะครับนะตรงปลายนี้นะครับ60 กว่าบาทนะครับนะก็ไม่แพงนะครับนะ ซื้อมาติดป้องกัน โคลนล้อมันดีดกระเด็น เป็นเส้นสั้นนะครับ เราป้องกันอย่างนี้มันก็จะได้ แถวนี้ก็จะไม่ได้มีโคลน ดีดกระเด็นเข้าไปในห้องเครื่องคาบูด้วยนะครับ เป็นการป้องกัน ที่ดีนะฮะกันไม่ให้เครื่องยนต์มันเสื่อมสภาพเร็วนะครับ ลงทุนนิดหน่อยนะครับ ขันพอแน่นตึงมือนะครับนะ
แต่ให้มันเต็มแล้วเขาไม่เอาก็คือ
พอแน่นตึงมือนะครับ มากวดน็อตฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ พยายามให้มันเข้า บ่าน็อตของมันนะครับนะ โอเคเสร็จแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็ ช่วยป้องกันไม่ให้โคลนจาก ล้อเนี่ยนะครับมันกระเด็นออกมาเยอะเกินไปนะครับนะ โดยเฉพาะกระเด็นเข้าไปในห้องเครื่องนะครับ มันจะทำให้เครื่อง เสื่อมสภาพเร็วนะครับนะ ไหนที่เราป้องกันได้ เราก็ป้องกันนะครับทรง ก็ยังดูสวยอยู่นะครับนะยังดูสวยอยู่